มาค่ะวันนี้พาไปกิน Katsu Midori เธอ มันเป็นวันหยุดที่ฉันลามาแต่ฉันตื่นเช้าเพราะว่าฉันตั้งใจจะมากินโดยเฉพาะนะคะฉันตื่นตั้งแต่แบบ8:30หรือ9 โมงไม่รู้นะคะเพื่อมาถึงห้างไม่เกิน10:30แต่วันนี้มันไม่มีให้กดจองคิวก็เลยคิดว่าเออวันธรรมดาคนหน้าร้านยังไม่น่าเยอะแล้วก็ไม่เยอะจริงๆตอนนี้มีคนมาเอาคิวแต่เขาจะกินตอนเที่ยงก็เลยยังจองไว้ล่วงหน้าไม่ได้นะคะส่วนฉันมาคนเดียวนะคะมีที่ว่างแน่นอนได้นั่งเลย เราก็แบบมามองเมนูก่อนนะคะว่าแบบมีอะไรกันบ้าง ฉันก็อยากรู้นะว่าแบบมันจะต่างยังไงกับอีกเจ้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเมนูก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะรู้สึกว่าแบบ ยังดูไม่หมดทุกอย่างที่มีอะเออ บนสายพานก็จะมีแบบเหมือนเมนูที่คนนิยมกินกันนะคะแล้วเขาก็จะมีตะโกนเป็นช่วงๆว่ามีเมนูพิเศษลดราคานะครับใครรับยกมือเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาชงชาเขียวกันนะคะ แน่นอนว่าฉันเปิดด้วยแซลมอนกับ ตัวที่มันเป็นท้องแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย เธอฉันจะบอกว่า ฉันรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างประทับใจนะคือมันยาวนิดหนึ่งเวลากินมันก็จะแบบแอบอันนี้ลืมคนวาซาบิเออเวลายาวเฮ้ยมันยาวมันแอบกินยากนิดหนึ่งเพราะมันหางยาวเฟ้ย มันจะมีชิ้นที่ยาวกว่านี้ด้วยแต่แบบอันนี้คือแบบเฮ้ยกินคำแรกเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยแม่งอร่อยว่ะแล้วแบบปกติรู้สึก จะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่าอาจจะแบบเฉยๆแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยทำไมมันแบบหวานเออ แล้วก็ลองอันนี้จำไม่ได้ว่าปลาอะไรนะคะแต่ก็ลองแบบเสียแล้วก็สั่งซุปมาซดซึ่งซุปเป็นซุปหอยนะคะเนื้อมันเล็กๆอะมันไม่ค่อยมีอะไรนะคะมันกินแบบแทบไม่รู้สึกแต่ว่าซุปแอบเค็มไปหน่อยแล้วก็มายองเนสน้ำเปล่าฟรีนะคะแล้วก็ไข่หวานก็หวานนั่นแหละ ฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีอะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างหวานก็ต้องจิ้มซอสกันหน่อยนะคะเพื่อแบบตัดความหวาน แต่ว่าเราก็แบบไม่อยากตัดกำลังนะคะเราก็เลยกินแค่ชิ้นเดียวอันเนี้ยก็เริ่มซ้อนจานแล้วเพราะว่าอะไรหยิบเพลินจ้ะ ตัวปลาของเขาไม่มีคาวเลยนะคะแล้วเราก็เลยอะลองเมนูอื่นบ้างนะอันนี้มีอาโวคาโดกับแซลมอนนะคะแต่ว่าเมนูที่หยิบสั่งก็จะเป็นพวกเนี้ยแหละที่มันเสียมาแล้วก็ จำไม่ได้ว่ากินปลาอะไรไปบ้างอะ เออแต่ฉันรู้สึกฉันเป็นคนแบบไม่ค่อยกินปลาอย่างอื่นนอกจากแซลมอนอะฉันก็เลยจะแบบไม่ได้กินหลากหลายมากนะแต่ก็ถ่ายมาให้ดูว่ามันมีให้เลือกเยอะแล้วก็เนี่ยเวลาโอเคไม่มีที่วางก็เอาที่ฝาครอบซูชิคืนไปส่วนเมนูเนี้ยฉันรู้สึกว่าซอสกับหัวหอมอะมันกลบตัวปลาไปค่อนข้างเยอะเลย แบบมันไม่ได้รสชาติอะไรเลยนอกจากหัวหอมกับซอสอะเออฉันก็เลยรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยสำหรับตัวข้างบนท็อปปิงเขาแล้วก็สั่งซาซิมิมานะคะอันนี้สั่งในแบบจอนะซึ่งฉันรู้สึกว่าซาชิมิเฉยๆมันจะแล่เป็นเนื้อบางๆเหมือนที่เขาโปะบนซูชิอะ มันก็เลยอาจจะทำให้ texture มันไม่เหมือนเวลากินซาชิมิที่มันหั่นหนากว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเออฉันก็เลยรู้สึกว่าซาชิมิเฉยๆสั่ง ลิ้นพันกันแหละสั่งซูชิดีกว่านะคะ ข้าวมีแตกบ้างแต่แตกน้อยกว่าอีกเจ้าหนึ่งมากนะคะ เนี่ยเห็นเปล่าหางมันยาวเฟ้ยมากแล้วเวลากินก็คือบางทีรู้สึกเหมือนกินอะไรเส้นแซลมอนอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็มีขิงดองนะคะส่วนตัวไม่กินแต่ก็ อ่ะลองเมนูนี้กันบ้างคือเมนูนี้เป็นเมนูที่ฉันกินแล้วรู้สึกเฉยๆมากมันแบบจืดสนิทอะใส่ soy sauce ก็ยังรู้สึกจืดสนิทใส่มายองเนสก็ยังรู้สึกว่าไม่อร่อยส่วนอันเนี้ยมันเป็นเมนูพิเศษที่เขาตะโกนขายบอกว่าลดราคาพิเศษแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเหลือ50มันคืออกเป็ดใช่เปล่าแล้วก็มีซอสอะไรสักอย่างซึ่งคือกินเข้าไปปุ๊บรู้สึกทุกอย่างมันตีกันแบบ รสชาติของเป็ดรสชาติของซอสคือซอสมันเยอะเกินอะมันจะหวานๆเค็มๆ คือหน้าตอนเนี้ยอยากคายออกมากแต่ว่าไม่มีทิชชู่อยู่ใกล้ๆแล้วแบบก็เลยกลืนเข้าไปแล้วก็กินแค่ชิ้นเดียวส่วนน้องพุดดิ้งนะคะอันนี้จะเป็นซอสราสเบอร์รี่เขาจะแบบเริ่มเปรี้ยวๆหน่อยของมีต้องตามบ้างนะบางอย่างเขาก็ลืมไม่ใช่แค่โต๊ะฉันโต๊ะข้างๆฉันก็เห็นต้องตามกันส่วนอันเนี้ยคือเมนูที่มาผิด อันเนี้ยเห็นเปล่าไม่กินจริงๆอันนี้รอบที่4นะคะเขามาเสิร์ฟกว่าจะได้ต้องแบบเปิดถ่ายรูปในจอแล้วก็ให้พนักงานรู้ว่าคือเมนูนี้มันคือเมนูตับปลาไหลย่างซึ่งเธอ ฉันกินเข้าไปแล้วฉันรู้สึกงงกับรสชาติเหมือนแบบเขาเอาซอสทาลงไปเยอะมากเพื่อเหมือนพยายามกลบรสชาติ original ของปลาแต่ของตับปลาไหลอะมันจะเป็น texture แบบนิ่มๆหนึบๆแล้วมันก็จะมีความแบบขมๆบอกไม่ถูกอันเนี้ยลองกินอีกคำหนึ่งอีกแท่งหนึ่งเพื่อแบบแต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีสรุปเมนูนี้กินไม่หมดค่ะเสียดายเงินอยู่แต่ก็